ชุมชนซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์ตรงไหนอ่ะ เอาเงินภาษีประชาชนทั้งแผ่นดินไปให้ ไปให้อิสลาม ผ่านมัสยิดทุกแห่ง เอามัสยิดไปเป็นธนาคาร ฟังชัดๆเลยครับมันเอามัสยิดเป็นธนาคาร เอาคอเตบบิยาน เอาโต๊ะอิหม่ามเป็นนายธนาคารเฉยเลย เอาผู้นำศาสนาอิสลามมาเป็นนายธนาคาร เอาเงินจากธนาคารอิสลามโดยไม่ไปตรวจสอบ ว่าเอาเงินไปทำอะไร ใช้ชื่อว่าโครงการซื่อสัตย์ ชื่อชื่อกับการกระทำมันจะเหมือนกันหรือเปล่า ถ้ามันซื่อสัตย์จริง ทำไมมันถึงมีหนี้เสียเป็นแสนแสนเป็นหมื่นหมื่นเป็นแสนแสนล้าน แล้วมันจะซื่อสัตย์ตรงไหน เพราะฉะนั้นนะครับเราไม่ยอม คุณจะเอาเปรียบคนไทยพุทธทั้งแผ่นดิน บูรพกษัตริย์ไทยทุกๆองค์นะครับ กอบกู้ชาติบ้านเมืองหมายมา นักรบกล้ากองทัพธรรมกองทัพไทย ตั้งแต่ครั้งกรุง สุโขทัยกรุงศรีอยุธยากรุงรัตนโกสินทร์ เขาเอาชีวิต เขาเอาเลือดเนื้อ เขาเอาหยาดเหงื่อ เขาเอาเขาเอาการเสียสละทั้งแม้กระทั่งครอบครัว ไปร่วมรบกันมา ให้แผ่นดินไทย ไม่ได้เป็นแผ่นดินของทาส ไม่ได้ไปเป็นเป็นทาสของใคร รัชกาลที่ห้า ท่านก็เลิกทาสให้เอง บูรพกษัตริย์ไทย มีแต่ให้ แล้วใหญ่ แล้วทำไม กระทรวงการคลัง ทำไมรัฐบาล ถึงเอางบประมาณแผ่นดิน ไปสนับสนุน ให้ธนาคารอิสลาม เอาเงินไปก่อนนี่ เป็นหลายหมื่นล้าน เป็นหลายแสนล้าน โดยไม่มีคนรับผิดชอบ สักคนเดียว ทำอย่างนี้หมายความว่าไงครับ
ไม่ถูกต้อง
ทำอย่างนี้ถูกต้องไหมครับ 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 แล้วยังไม่ยอมหยุดหยุดอีก ยังมีหน้า จะเอาโต๊ะอิหม่ามเอาคอเต็บเอาวิญาณ มาเป็นนายธนาคารมาได้เงินเดือน มาปล่อยกู้ ที่ท่านเห็นพวกแขกไปปล่อยกู้ให้ท่านเนี่ยฮะร้อยละสิบร้อยยี่สิบบาทต่อวัน เคยสงสัยไหมว่ามันเอาเงินมาจากไหน ทำไมมันมีเงินมาปล่อยกู้ นี่ไงครับ เงินจากธนาคารอิสลาม เอาไปปล่อยกู้ให้แขก เอาไปปล่อยกู้ให้เฉพาะอิสลาม โดยไม่ต้องมีหลักทรัพย์ โดยไม่ต้องมีบุคคลค้ำประกัน โดยไม่ต้องมีดอกเบี้ย แล้วเอาไปแล้ว ไม่จ่าย ไม่จ่าย ชักดาบ เป็น เอ บี แอล โกง โกง โกงแต่ไม่มีใครของพวกมันต้องรับผิดชอบสักคนเดียวใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวได้อีก
อย่างนี้ เรายังจะยอมมันอีกเหรอภาคประชาชน
ไม่ยอม
คนหกสิบล้านคน คนไทยพุทธ คนไทยคริสต์คนไทยซิกข์คนไทยจีน คนไทยลาว คนไทยพม่า หรือคนมุสลิมที่ได้มีเอี่ยวในการที่เอาเงินธนาคารอิสลาม อีกเยอะแยะ เขาไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรเลยไม่ได้ไม่ได้ตังค์ไม่ได้อะไรเลย แต่อยู่ๆต้องเอางบประมาณที่เขาจ่าย เอาไปจ่ายให้หนี้เน่า เน่ามาหาเน่า ท่านยังยอมอีกเหรอครับ
ไม่ยอม ยกเลิกธนาคารไปเลย
วันนี้ เราจึงต้องการคำตอบ จากกระทรวงการคลัง ว่าท่านเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของธนาคารอิสลาม ท่านบริหารยังไง เราอยากเห็นงบประมาณ งบดุล แต่ละปี ต้องการบริหารมา ว่าเป็นอย่างที่สื่อต่างๆลงจริงไหม